สวัสดีครับทีเด็ดบอลเต็ง betsand ครับโปรแกรมฟุตบอลวันอังคารที่ 14 พฤศจิกายนเวลาตี 2:45 นาทีครับในรายการ FA คัพครับโดยเป็นการเจอกันของทางด้านทัพแกะเขาเหล็กดาร์บี้ เค้าท์ตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของครูอาเล็กซานดราครับ สำหรับนักลงทุนนะครับ ต้องการความมั่นใจราคาน้ำดีๆ @betsand ครับ betsand หรือว่าเข้าเว็บได้ที่ www.betsand.com ครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมวิเคราะห์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ สถิติการพบเจอกัน 5 นัดหลังสุดเป็นด้านของครูอเล็กซานดราครับที่ทำได้ดีกว่าหลังเก็บชัยมาได้ 3 เสมอ 1 แพ้ไป 1 สถิติ 5 เกมหลังของทางด้านทัพแกะเขาเหล็กดาร์บี้ เค้าท์ตี้ผลงานโดยรวมถือว่าทำได้ค่อนข้างดีหลังเก็บชัยมาได้ 3 เสมอ 1 แพ้ไป 1 ส่วนผลงานในบ้านของทัพแกะเขาเหล็กพวกเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมหลังชนะไป 4 เกมติดโดยเกมนี้จะเป็นการนำทัพของพอวานจากทีมแกะเขาเหล็กมาในแผน 4-1-4-1 โดยจะมีโจไวท์สมิธรับหน้าที่เฝ้าเสา เคอร์ติส เนลสัน และแคชชิน ยืนหลังเป็นคู่เซนเตอร์ คอร์เนอร์ ฮาริฮาน บัญชาเกมแดนกลางและตัวทีเด็ดในแดนหน้าจะเป็นเจมส์คอรีนครับ สถิติ 5 เกมหลังของทางด้านทีมเยือนอย่างครูอเล็กซานดราฟอร์มการเล่นของพวกเขาถือว่าทำได้ค่อนข้างดีไม่แพ้กัน หลังเก็บชัยมาได้ 3 เสมอ 1 แพ้ไป 1 ส่วนผลงานนอกบ้านก็ถือว่าทำได้ในระดับที่พอใช้ได้ หลังเก็บชัยมาได้ 2 เสมอ 2 แพ้ไป 1 เกมนี้โดยการนำทัพของรีเบลจะพาทัพครูอเล็กซานดรามาในแผน 3-4-3 โดยจะมีฮาวิเดวีรับหน้าที่เฝ้าเสา คอนเนอร์โอริออแดน บัญชาเกมแดนรับ โจไวท์และคอนเนอร์โทมัสเป็นคู่แดนกลาง คอยสร้างสรรค์เกม และแอรอนโรเป็นตัวทีเด็ดในแดนหน้าครับ เกมนี้เปิดเลทราคามาที่ทัพแกะเขาเหล็กดาร์บี้ เค้าท์ตี้ครับ ต่อคู่แข่งอยู่ลูกครึ่ง สถิติการพบเจอกัน 5 เกมหลังทางด้านครูอเล็กซานดราทำผลงานได้ค่อนข้างดีกว่าแต่เป็นการดีเมื่อกว่า 10 ปีที่แล้วเพราะเกมล่าสุดที่เจอกันเมื่อปี 2023 ดาร์บี้ เค้าท์ตี้บุกยันเสมอคู่แข่งในถิ่นมาได้ เกมนี้ทางด้านทัพแกะเขาเหล็กได้กลับมาฟาดแข้งลงในถิ่นของตัวเอง ดูแล้วมีโอกาสเปิดบ้านชนะสูง เพราะพวกเขามีผลงานในบ้านที่ดีต่อเนื่อง บวกกับขุมกำลังโดยรวมถือว่าเป็นต่อผลงานนอกบ้านของคู่แข่งก็ขาดความมั่นคง เกมนี้องค์ประกอบหลายๆอย่างเพื่อให้ทัพแกะเขาเหล็กมากกว่า ดูแล้วทัพแกะเขาเหล็กดาร์บี้ เค้าท์ตี้เปิดบ้านดับซ่าทัพครูอเล็กซานดราได้อย่างแน่นอนครับ เห็นต่างอย่างไรคอมเมนต์มากันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าวิเคราะห์โดนใจกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ